ความทรงจำถึงการบูรณะองค์พระธาตุพนมมาจากผู้คนร่วมสมัยและบันทึกว่าเป็นเพราะเหตุฝนตกหนักพายุลมแรงติดกันหลายวันรวมถึงความเก่าแก่เพราะเป็นพระธาตุในตำนานศาสนากว่า สองพันห้าร้อย ปีเมื่อพระธาตุอุ้มน้ำฝนนานวันจนไม่อาจทานได้จึงล้มทลายลงมาทั้งองค์เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สร้างความเศร้าโศกต่อพุทธศาสนิกชนสองฝั่งโขง ผ่านมา สี่สิบเก้า ปีจากเหตุพระธาตุล้มทลายลงยังคงมีการรำลึกเหตุการณ์อยู่เสมอซึ่งปีนี้จัดกิจกรรมที่ลานพญาศรีสัตนคราชริมแม่น้ำโขงในจังหวัดนครพนมพร้อมกับย้อนการค้นพบโบราณวัตถุพระพุทธรูปทองคำยอดฉัตรทองคำพระอุปสำริดที่บรรจุพระอุรังคธาตุในคราวเดียวกันตามเรื่องเล่าขานกันมาแต่เดิมว่าพระธาตุนี้เป็นที่บรรจุพระอุรังคธาตุหรือพระอุระหมายถึงกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าในตำนานอุรังคธาตุหรืออุรังคนิทานซึ่งแพร่หลายอยู่ในดินแดนสองฝั่งไทยลาว
มันเริ่มต้นจากคติ ความเชื่อในอิงพระพุทธศาสนาที่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ ที่ลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง แล้วก็เกิดเป็นเรื่อง นิทานปรัมปราสืบต่อกันมา ตามที่พระองค์ท่านเสด็จไปตามที่ต่างๆ อย่างเช่นพระองค์ก็เสด็จมาที่เวียงจันทร์แล้วก็ถอยลงมาทางด้านล่างของแม่น้ำก็จะมาถึงที่ศรีโคตบูรณ์ที่บริเวณที่ ที่เป็นอำเภอเมืองนครพนมเราเนี่ยนะก็เกิดเป็น ตำนานขึ้นเสร็จแล้วพระองค์ก็ไปในที่ต่างๆอีก ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับอ่ะท่านก็ได้ตรัสกับพระมหากัสสปะว่าหลังจากที่พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วขอให้เอา กระดูกส่วนอกของพระองค์อ่ะมาไว้ที่นครพนม
เรียกกันหลายชื่อนะครับ เช่น เรื่องธาตุธาตุหัวอก หรือบางบางสำนวนเรียกว่าตำนานพระธาตุพนม มันเป็นลักษณะของวรรณกรรมท้องถิ่นหรือวรรณกรรมลุ่มน้ำที่ที่มีการ รวบรวมเรียบเรียงเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวภูมิบ้านเมือง เรื่องราวภูมิของลำธารภูมิลำธารแล้วก็เรื่องราวความเชื่อทางศาสนา มีการคัดลอกสืบทอดทั้งในรูปแบบที่เป็นฉบับผูกเดียวและหลายผูก
พระมหากัสสปะได้พาพระอรหันต์ทั้งหลาย ห้าร้อย องค์ แห่เอาอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าไปไว้ที่ภูกำพร้า ก่อเป็นธาตุไว้ในเมืองหนองหานหลวงนั้นก่อนนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการถอดความนะคะของอุดรจันทวันที่อยู่ในนิทานอุรังคธาตุฉบับลาวค่ะ ซึ่งฉบับนี้นะคะ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบ จำนวนเบื้องต้นที่พบจากฝั่งลาวค่ะ และเมื่อเทียบกับฝั่งไทยนะคะ ที่มีการศึกษาทางวิชาการนั้นพบในท้องถิ่นอีสานมากกว่า สามร้อย สำนวนนะคะ และคาดว่ามีการคัดลอกทั้งลุ่มน้ำโขงมากเป็นหมื่นฉบับนะคะ ซึ่งก็บอกได้ถึงอิทธิพลของวรรณกรรมที่มีต่อพื้นที่นะคะ รวมถึงการใช้นิทานค่ะ เพื่ออธิบายที่มาของท้องถิ่นและเมืองค่ะ ตำนานอุรังคธาตุฉบับเก่าๆที่พบมักอยู่ในรูปแบบของคัมภีร์ใบลาน เนื่องจากเป็นเรื่องราวขนาดยาวกว่านิทานก้อมหรือเรื่องเล่าสั้นๆ จึงต้องคัดลอกต่อกันเป็นเล่ม อีสานเรียกการคัดลอกนี้ว่ากาย ซึ่งอยู่ในการค้นคว้าของท้องถิ่นมานานกว่า สี่สิบ ปี นับจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นบันทึกถึงการศึกษาตำนานอุรังคธาตุครั้งสำคัญ ครั้งนั้นพบว่าฝั่งอีสานมี สามร้อยห้าสิบเก้า สำนวน ขณะที่ในลาวหรืออีกฝั่งของแม่น้ำโขงก็พบเกือบ หนึ่งร้อย สำนวน แสดงให้เห็นว่าคนทั้งสองฝั่งโขงให้ความสำคัญกับตำนานศาสนานี้ เพราะมีเนื้อความถึงการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดดินแดนลุ่มน้ำโขง ในอาณาเขตหนองคาย สกลนคร อุดรธานี และนครพนม ทรงประทับรอยพระบาทไว้หลายแห่ง โดยเลือกภูกำพร้าเป็นที่บรรจุพระอุรังคธาตุ ลักษณะของตำนานคล้ายกับการมีตำนานพระเจ้าเลียบโลกในภาคเหนือของไทย โดยมีตัวบทอธิบายถึงการเกิดขึ้นของบ้านเมืองแต่ละแห่ง แยกจากส่วนที่มีใจความถึงการก่อสร้างพระธาตุพนม
ที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือนิทานบุคคล นิทานบุคคลที่เป็นจุดเด่นเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันกับการเล่าเรื่องราวของเจ้าเมืองของการสร้างบ้านเมืองการเวียนว่ายตายเกิดเช่นพระยาศรีโคตบูรณ์เวียนว่ายตายเกิดเมื่อเมื่อเมื่อสวรรคตก็ไปเกิดเป็นพระเจ้าสุริยวงศาเจ้าเมืองร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยครับพอสวรรคตจากเจ้าเมืองร้อยเอ็ดก็มาเกิดใหม่อีกที่เมืองมรุคานครจะเป็นการพูดถึงประวัติของเจ้าเมืองแต่ละเมืองอันนี้ซึ่งมีความน่าสนใจเป็นลักษณะบันทึกท้องถิ่นอย่างหนึ่ง
อ่าใช่ครับศูนย์กลางอยู่ที่นครพนมเนื่องจากว่าพระธาตุพนมเนี่ย เป็นหัวใจหลักของอุรังคธาตุอยู่แล้วครับแต่จริงแล้วอุรังคธาตุ ให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่และก็อธิบายความสำคัญของพื้นที่ไว้ด้วยนะครับ ตำนานการเกิดหนองหานตำนานการเกิดหนองหานน้อยหรือตำนานการเกิดขึ้นของสถานที่สำคัญต่างๆก็ถูกระบุในอุรังคอุรังคธาตุหรืออุรังคนิทาน
พระธาตุพนมองค์ปัจจุบันมีความสูงมากกว่า ห้าสิบเจ็ด เมตร ตามรูปแบบของการบูรณะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หรือสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเวลานั้นก่อเสริมพระธาตุให้สูงขึ้น เพื่อให้มองเห็นองค์พระธาตุได้จากสองฝั่งแม่น้ำโขง กระตุ้นความรู้สึกร่วมทางวัฒนธรรมของผู้คนทั้งสองฝั่ง หลังจากเสียดินแดนฝั่งซ้ายไปในสมัยรัชกาลที่ห้า นับเป็นหนึ่งในการบูรณะองค์พระธาตุที่มีมามากกว่า ยี่สิบ ครั้ง และห่างจากคราวราชครูหลวงโพนสเม็กแห่งนครเวียงจันทร์มาเป็นประธานกว่า สองร้อย ปี ซึ่งครั้งนั้นนอกจากทำให้พระธาตุมีความสูง ยังบรรจุสิ่งมีค่าและคำจารึกว่าธาตุปนม ซึ่งการพังทลายของพระธาตุพนมเมื่อ สี่สิบเก้า ปีก่อน เผยให้เห็นข้อมูลกระบวนการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สอดคล้องกับเนื้อความในตำนานอุรังคธาตุอยู่ภายในเรือนธาตุของพระธาตุพนม รวมถึงชิ้นส่วนยอดบัวเหลี่ยมสำริด ซึ่งเชื่อว่าเป็นส่วนยอดดั้งเดิมในสมัยของเจ้าราชครูหลวงโพนสเม็ก ส่งผลต่อการศึกษาในวงการวิชาการ และการจัดเก็บศิลปวัตถุของพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุพนม น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน